เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Blockman Go Build and Shoot สำหรับเกมในวันนี้นะครับ บอกเลยว่าเล่นอย่างง่ายก็คือเจอใครที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเราก็แค่ยิงให้ตายเท่านั้นเองนะครับผมไปเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่า โอเคครับผม เราจะเลือกเป็นแบบการต่อสู้แบบทีมนะครับ แล้วก็เป็นการสุ่มแผนที่นั่นเองนะ ไปลุยเริ่มการต่อสู้ โอเคครับ เราเริ่มมาแล้วนะอู้ยเผยยิงเผยยิงเจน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 เอาละครับเกมเริ่มแล้วนะครับผมโอเคมาโอเคเราอยู่ทีมสีน้ำเงินนะครับเราต้องยิงทีมฝั่งตรงข้ามนี่เจอแล้วยิงมายิงมายิงมายิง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  มายิงไปโอ้โหโดนโดนสวนโดนสวนไปครับอย่าไปยอมครับผมอย่าไปยอมครับยิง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 เอาแล้วครับผมตายไปหนึ่งครับเรียบร้อยมาใครจะมาอีกใครจะมาอีกมาอีกยิงยิงเนียนยิงยิงเนียนตายไปอีกหนึ่งโอเคด้านล่าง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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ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 มุมนี้ก่อนแล้วกันบนก่อนแล้วกันโอเคด้านล่างครับด้านล่างคิดว่าเก๋าเหรอคิดว่าเก่งเหรอเรียบร้อยตายไปอีกหนึ่งครับผมโอเคครับผมกระสุนหมดกระสุนหมดเอาปืนนี้ก็ได้ปืนนี้ก็ได้ double kill ครับผมใช้ปืนพกฆ่าเป็นไงล่ะ กระสุนอีกสิบเอ็ดนัดนะครับผมเอ้าโดนยิงสวนมาเฮ้ยกระสุนหมดเก่งครับผมมาเกิดใหม่ครับเกิดใหม่เกิดใหม่โอเคเกิดมามุมนี้ครับผมยิงไปตายไปหนึ่งเลยครับผมเพิ่งเกิดมาเองเกิดตัวนี้ไต่บันไดเหรอไต่บันไดไต่บันไดยิงให้ร่วงบันไดตายไปอีกหนึ่งโอ้โหเกมนี้สนุกมากเพื่อนสามารถลองเล่นกันได้นะครับผมสนุกจริงๆยิงยิงยิงตายไปดิตายไป triple kill ไปสิครับซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้ของรางวัลนะครับสามารถเอาโค้ดใต้คอมเมนต์ของผมไปกรอกได้เลยนะครับผมรับรองว่าจะได้ของดีอย่างแน่นอนโอเคยิงต่อยิงต่อมีตัวหลบหลังกำแพงยิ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 งโอเคตายไปแล้วครับเพื่อนจัดการให้แล้วเรียบร้อยโอเคครับผมทีมเราได้ยี่สิบสาม kill นะยี่สิบสี่ kill แล้วครับเอ้าโดนยิงตายโหโดน sniper ทีเดียวตายเลยครับไม่เป็นไรครับเราสายปืนกลเราสายยิงรัวจะตายแน่ๆครับผมโอเคครับทีมสีแดงได้สิบแปด kill นะตอนนี้ทีมเรายังนำอยู่นะครับไปทำแต้มใครฆ่าเยอะสุดชนะไอ้ sniper เหรอนี่ไงล่ะ sniper โดน critical strike ไปสิครับผมเรียบร้อยเต็มหัวยังไงต่อครับตัวนี้จะแอบไปไหนเพื่อนจะแอบเราเพื่อนจะแอบเราเพื่อนนี่ไงมุมนี้ดีมุมนี้ดีหัวแดงไอ้หัวแดงหัวแดงตายหรือเปล่ายิงไปรัวหัวแดงเรียบร้อยหูยเพื่อนเราเนี่ยมันบุกไปฆ่ายันฐานเลยโอเคยิงต่อ double kill ไปสิครับผมอ่ะกระสุนเหลือสิบเจ็ดนัดสุดท้ายแล้วนะครับโอเคเวลาเหลืออีกเก้าสิบวิไปเฮ้ยด้านบนด้านบนด้านบนคิดว่าเนียนเหรอคิดว่าเนียนเหรอด้านบนยิงไงล่ะ triple kill ไปสิครับผมอ่ะ quadra kill ไปเลยครับผมฆ่าสี่ตัวติดโอเคครับเราเติมโล่ครับผมตอนนี้รู้สึกว่ากระสุนใกล้จะหมดแล้วนะโอเคเพื่อนเราสร้างสะพานไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ายิงเราอย่ายิงเราไปบุกฐานได้เวลาบุกฐานตายไม่ได้ขึ้นไปเอามีดไปฟันมันเลยแล้วกันนะครับโอเคไปเราจะเอามีดไปฟันฝั่งตรงข้ามครับผมเอ้ยโอ้โหไอตัวโดดลงมาด้วยโอเคไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปครับไต่ขึ้นไปไต่ขึ้นไปเราขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้วอยู่ไหนเอ่ยนี่ไงเกิดมาแล้วไม่โดนยิงโอเคนี่ไงช่วยเพื่อนเราช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนอุ้ยอุ้ยใครยิงเราใครยิงเราไอตัวนี้ใช่ไหมยิงเราวัดกันไปเลยวัดกันไปเลยเอาดิเอาเลยเอาเลยครับปึ้งปึ้งปึ้งเอ้า โดนใครครับเนี่ยใครมันอาจยิงเราโอเค อุ้ยเพิ่งเกิดเองเกิดเองสองตัวนี้สองตัวนี้สองตัวนี้อุ้ยหลบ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 ยิงยิง critical strike ตายไปอีกหนึ่งครับผมเย้เวลาหมดแล้วเราชนะนะครับผมทีมเราฆ่าไปห้าสิบสี่ต่อสี่สิบห้านะครับโอเคอุ้ยเราได้ที่สองด้วยนะเราฆ่าไปสิบตัวเลยสุดยอดสุดยอดเอาละครับเรารู้สึกว่าปืนเรายังไม่ค่อยเทพนะครับผมผมจะซื้อปืนปืนไหนเทพสุดปืนไหนเทพสุดเอ่ยรู้สึกว่าปืนไรเฟิลนะครับไปครับอันนี้ปืนคอกี้นะครับผมทำลายยี่สิบสามความเร็วการยิงเก้าสิบห้าโอ้แล้วพอมาปืนสีม่วงปืน Purple Thunder นะครับทำลายยี่สิบเจ็ดความเร็วในการยิงเก้าสิบสองอันนี้กระสุนยี่สิบห้านะครับปืนคอกี้กระสุนสามสิบแต่ว่าปืนสุดท้ายเนี่ยทำลายสามสิบสองเลยครับแต่กระสุนแค่สิบเองซึ่งผมว่าปืนคอกี้น่าจะดีนะครับผมเพราะว่ากระสุนมันเยอะดีแล้วก็ยิงเร็วด้วยนะครับแถมปืนน่ารักด้วยผมจัดปืนคอกี้เลยแล้วกันนะครับผมซื้อเลยจัดมาครับปืนคอกี้มาแล้วนะครับผมอัปเกรดได้หรือเปล่าอัปเกรดได้ด้วยนะอัปเกรดแปดเหรียญนะครับผมเรามียี่สิบพอดีโอเคอัปเกรดไปนะครับเร่งความเร็วเลยแล้วกันปึ๊บอัปเกรดอีกได้หรือเปล่าโอเคอัปเกรดอีกครับเป็นอีกขั้นนะครับผมอัปเกรดเป็น damage ยี่สิบห้าเอาละครับผมมันอัปเกรดได้เยอะมากนะโอเคว่าเท่านี้ก็น่าจะเพียงพอมาเรามาล้างแค้นกันดีกว่านะครับบอกเลยว่าปืนคราวนี้นี่เทพอย่างแน่นอนไปครับผมรุยมาครับผมสุ่มแผนที่เหมือนเดิมต่อสู้เริ่มได้เอาละครับเรามาลองปืนใหม่กันดีกว่ามาแล้วเกมเริ่มแล้วนะครับผมโอเคสัญญาเจอฝั่งตรงข้ามแล้วยิงยิงยิงเรียบร้อยจัดไปหนึ่ง kill ครับผมมา reload นี่ไงเนี่ยเจอเจอแล้วปืนนี่ยังโกงยิงไปยิงไปยิงไป triple kill มาสิครับผมเอาเรียบร้อยอุ้ยฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างหน้าฝั่งตรงข้ามอยู่ข้างหน้า quadra kill quadra kill ขอตัวสุดท้าย pentakill เรียบร้อยค่ะห้าตัวติดนะครับไอตัวนี้ยังไม่รู้ว่าเราอยู่นี่ยังไม่รู้ว่าเราอยู่นี่จัดไปหนึ่งจัดไปอีกหนึ่งเก็บไปหกแล้วครับผมเก็บไปหกเปิดมาเก็บไปหกแล้วโอ้โหเรานี่มันโหจริงๆนะครับโอเคหาสีแดงไปหายดีไงเจอหน้าแล้วยิงไปสิครับจัดไปสิอ้าวล่วงล่วงตายเองไม่นะไม่นะอย่าเพิ่งยิงเราอย่าเพิ่งยิงเราไงเจอแล้วเจอแล้วอุ้ยใครเกิดมาต่อหน้าเรายิงยิงตายไปไม่ให้ล่วงตายด้วยยิงตายคาที่เลยครับผมโอเคตามไปไหนจะหนีไปไหนตัวนี้จะหนีไปไหนจะหนีไปไหนมาที่ฐานเราทำไมเก็บ pentakill ไปอีกหนึ่งครับโอ้กระสุนจะหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวกระสุนอยู่สามนัดสุดท้ายครับผมเอากระสุนหมดใช้ปืนพกใช้ปืนพกใช้ปืนพกอ้าวปืนพกก็เก็บได้ครับผมเป็นไง pentakill เออตายสักทีนะครับเก็บไปเยอะมากเกือบสิบตัวซึ่งกว่าเราจะตายเนี่ยโอ้โหคุ้มมากนะครับเก็บไปเยอะมากเก็บให้ทีมโอเคใครใครมาอีกใครมาอีกใครมาอีกจัดไปอีกครับผมโอเคอุ้ยโดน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 จะตายจะตายตายตัวนี้แหละ kill ไปหนึ่งครับตัวนี้แหละตัวนี้แหละตัวเออตายอ๋อเลือดน้อยเกินนะครับผมมาครับเกิดใหม่มาแล้วยิงตัวนี้ไงเนี่ยเราเพื่อนเนี่ยเราเพื่อน kill หนึ่งนี่ยิงทะลุซอกเป็นยังไงล่ะเก็บกระสุนครับมาเอาตัวนี้เนียนตัวนี้เนียน double kill ไปสิครับผมโหปืนคอกี้นี่บอกเลยว่ามันสุดยอดจริงๆนะครับไปยิงยิงรัวๆไม่ตายด้วยไม่ตายด้วย triple kill ไปดิครับผมไปครับนี่ไงตัวนี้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 นี่เองตัวนี้นี่เอง quadra kill จะมาเปรี้ยวจะมาเปรี้ยวตกตึกไปเลยนั่นแหละเก็บยาไม่รู้ยาอะไรไม่รู้ครับเก็บยาเก็บเลือดยิงซัดหน้า pentakill นี่ไงนี่ไงซัด pentakill ไปดิครับโอเคดักหาเลยดักจุดเกิดเลยยิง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 กระสุนหมดกระสุนหมดปืนพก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 ยิงยิง pentakill โอเคมีกระสุนเก็บไหมเอ่ยมีกระสุนเก็บไหมเอ่ยนี่มันชุดเกราะนี่อ๋อกระสุนหมดไม่โดน snipe ยิงตายนะครับผมมาเกิดมาแล้วพลังแห่งปืนคอกี้ที่ผมชอบมากเลยนะปืนนี้บอกเลยว่าสุดยอดมากเอาละครับยิงต่อครับผมตัวนี้จะหนีไปไหนเพื่อนใช้ดาบเหรอเพื่อนใช้ดาบใช้ดาบใช้ดาบก็ตายไปสิเพื่อนเจ้าดาบมายิงเรานะครับโอเคอุ้ยเกิดมาใหม่เกิดมาใหม่คนนี้เกิดมาใหม่คนนี้เกิดมาใหม่ double kill ครับผมโอเคมีกระสุนอยู่ด้านบนเก็บยังไงดีริมริมริมเวลาหมดแล้วนะครับผมโหดูสกอร์ด้านบนบอกเลยว่าขาดลอยครับเจ็ดสิบต่อสามสิบสองนะขาดลอยเลยนะครับโอเคชนะแล้วนะครับผมโอเค ได้มาสิบห้าแต้มโหเราได้ที่สองนะครับเก็บไปสิบเก้าตัวอุ้ยเฉียดฉิวที่หนึ่งนิดเดียวนะที่หนึ่งเก็บไปยี่สิบสองตัวนะครับโอ้โหเอาละครับขออีกสักตาแล้วกันนะครับแก้มือเป็นแบบทีมสุ่มแผนที่มาเลยจัดมาครับโอเคเกมจะเริ่มหลังจากสาม สอง หนึ่งโอเคเกมเริ่มแล้วครับมาอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยนั่นไงฝั่งตรงข้ามเต็มเลยยิงยิงนี่ไงนี่ไงนี่ไงมาแล้วมาแล้วยิงยิงยิง reload ยิงตายไปหนึ่งเรียบร้อยตัวไหนไหมโดนยิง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 เฮ้ยกระสุนจะหมดแล้วนี่ไงฆ่ากันรัวๆเลยครับฆ่ากันรัวๆเลยยิงกระสุนหมดแล้วไม่เป็นไรมีปืนพกครับผมปืนพกมาปืนพกมาไต่ขึ้นไปข้างบนอ้าวโดนดาบฟันมาครับลุยต่อลุยต่อเฮ้ยนี่ไงมีคนอยู่ข้างบนตัวข้างบนนี่ไงยิงข้างบนตายยังนี่ไงมีคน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 ตายไปสิครับเรียบร้อยฮ่าฮ่าตัวข้างบนนี่ไงยิงจากตรงนี้เลย double kill คิดว่าหลบอยู่ข้างบนแล้วจะรอดแล้วเออโดนฟาดมาต่อครับผมเราเป็นสายลุยนะลุยอย่างเดียวครับลุยอย่างเดียวทีมเรายังนำอยู่ครับทีมเรานำอยู่นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เออมันเอาปืนมายิงเราทีเดียวตายเลยไหมไปยิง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 เออโอ้เลือดมาเหลือหนึ่งนิดเดียวเกือบฆ่าได้แล้วเกิดใหม่ครับเกิดใหม่ยิงยิงเรียบร้อย kill ไปสิครับนี่ตัวนี้ด้วยตัวนี้ด้วยโอเคตัวข้างบนตัวข้างบนเห็นยังตัวข้างบนตัวข้างบนตัวข้างบนยิงจี้ double kill อุ้ยกระสุนเหลือแปดแล้วครับกระสุนเหลือแปดแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อ๋อ ยิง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  triple kill ปืนพกเหลืออยู่ปืนพกเหลืออยู่โอเคตายครับเติมกระสุนครับผมทีมเรา kill ไปสามสิบหกนะนำอยู่เยอะเลยนะครับยิงจากด้านบนนี่แหละยิงโอ้อยู่กันเป็นกระจุกยิงเฮ้อไปมาแล้วไอ้พวกนี้ตายไปซะเรียบร้อย kill ไปหนึ่ง kill ไปอีกหนึ่ง double kill ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอ้ตัวนี้มีปีกด้วย triple kill ไปสิครับผม เรียบร้อยมีตัวไหนอีกไหมไงที่มันจะรอดเหรอเพื่อนอู้เดี๋ยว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 เปลี่ยนปืนกระสุนหมดกระสุนหมดปืนพกปืนพกเออโดนฟาดโอ้ทีมเรา kill ไปห้าสิบแล้วนะครับนำอยู่เยอะเลยนำอยู่เยอะเลยไอตัวข้างบนตัวข้างบนตัวข้างบนยิงยิงเฮ้ยเดี๋ยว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 ตัวนี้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าเวลาหมดพอดีเอ้าเราได้ที่สองของทีมด้วยนะครับโอเคโอ้ชนะแล้วเอาละครับเรามาต่อกันดีกว่าคราวนี้เนี่ยเราจะเลือกเป็นโหมดการต่อสู้แบบเดี่ยวนะครับผมแล้วก็สุ่มแผนที่ครับมาเริ่มเลยเราไม่ต้องมีทีมนะครับเราต้องเชื่อมั่นในพลังปืนคอกี้ของเราต่อสู้แบบเดี่ยวซะเลยเอ้าเกมเริ่มแล้วเนี่ยเดี๋ยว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 ยิง kill ไปหนึ่งครับผมโอ้ยโดนทุบโอ้โหไม่ทันได้ตั้งตัวเลยเกิดใหม่ครับมาโอเคครับตรงนี้ได้มีเวลาตั้งตัวหน่อยนะยิงนี่ไงล่ะคนนี้คนนี้คนนี้โอเคโอเค reload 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 ไงคนนี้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 ตายไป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 สิครับตายไปตายไปตายไปเออโดนทุบกลับมาเกิดใหม่ข้างบนข้างบนตายเรียบร้อยหนึ่ง kill นี่จะมาทุบเรานี่จะมาทุบเราเราหรือเปล่าไม่รู้ยิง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 เออยิ งตายอีกหนึ่งเฮ้อเลือดน้อยเลือดน้อยเลือดน้อยครับยิง double kill เออตายหมดตัวใครตัวมันนี่มันเอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ยมันยิงกันมั่วไปหมดเลยครับเอ้ามาดิครับมาดิครับอย่ามาทุบเราอย่ามาทุบเรามาเฮ้ยเกิดมาแล้วนั่นไงยิงหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งไปหาที่หลบดีดีกว่าอันนี้ไงซ่อนอยู่หลังกำแพงตายไปสิครับเรียบร้อย คนนี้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 ไปไปไปคนนี้ก็ได้คนนี้ก็ได้ยิงเอาเวลาหมดพอดีโห เราฆ่าไปหกนะครับอุ้ยแต่เราได้ที่สี่เลยนะถือว่าไม่ธรรมดานะครับเอาละครับสำหรับใครที่อยากเป็นยูทูบเบอร์ของเกม Blockman Go นะครับสามารถมาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมเพียงแค่โพสต์คลิปลง YouTube TikTok ก็สามารถได้ของด้วยสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปของผมเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ